สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้วันเสาร์ สัปดาห์สุดท้ายแล้วก็เป็นวันสิ้นเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักนะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมโดยเฉพาะ แถวโซนจังหวัดภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ให้กำลังใจในส่วนของ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ประสบภัยในส่วนของน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันสถานการณ์ราคามันสำปะหลังช่วงนี้ก็ไม่แน่นอนครับมีความผันผวนสูงเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มราคามันในช่วง เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2567 นะครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วเริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูกาลมันปี 68 แล้วนะครับราคาจะเป็นยังไงก็มีหลายๆท่านถามมา ซึ่งในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มันเริ่มจะออกเยอะนะครับก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ล้นไร่นะครับ สำหรับ FC ส.เกษตรวันหยุดนะครับมีราคาพิเศษให้นะครับสามารถสแกนไลน์สั่งซื้อได้จากไลน์ข้างล่างนี้นะครับจาก แบรนด์ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับสามารถสแกนสั่งได้ย้ำว่าเฉพาะ FC ส.เกษตรวันหยุดมีราคาพิเศษให้นะครับก็ทักมาสอบถามดูนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับในส่วนของล้นไร่แล้วก็มีดกดีด้วยนะครับใช้ในการระเบิดหัวหรือว่าเร่ง ผลนะครับสำหรับพืชใช้ได้กับทุกชนิดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสถานการณ์ราคามันในช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงปลายปีนะครับ ก็จะมี แนวโน้มเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวส.เกษตรบัณฑิตจะวิเคราะห์ให้ดูนะบนพื้นฐานนะครับข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมก็คือ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นลานมันนะครับเขามีอยู่ 2-3 สาขานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีในส่วนของโรงแป้งเครือข่ายนะครับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับณเวลานี้เนี่ยโรงแป้งส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ว่าปีนี้มันมาจากไหนนะครับแม้กระทั่งช่วงที่ฝนตกอยู่เนี่ยโรงแป้งหลายๆโรงนะครับมันเยอะนะครับรถที่ไปส่งมันก็ค้างคืนอยู่คืน2คืนนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นมาแล้วนะครับหลายพื้นที่มันเริ่มออกเยอะนะครับแล้วก็ในโรงแป้งก็มีในส่วนของรถไปส่งมันเยอะนะครับทั้งโรงแป้งแถวอุดรแถวกาฬสินธุ์แถวขอนแก่นนะครับแล้วก็ล้นไปถึงโรงแป้งแถวโคราชนะครับก็ยังคงมีมันเข้าเยอะนะครับนั่นคือเป็นตัวที่ส่งผลทำให้ในช่วงนี้ราคามันยังไปต่อยากนะครับเพราะว่ามันออกเยอะอยู่นะครับมันยังออกเยอะ แล้วก็ที่สำคัญราคาในช่วงนี้ถ้าเป็นมันเปอร์เซ็นต์นะครับมันเปอร์เซ็นต์ก็คือ 20% ขึ้นไปเนี่ยราคายังถือว่าสูงอยู่นะครับยืนอยู่เหนือ 2.50 บาทนะครับในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแถวชัยภูมิกับโคราชส่วนมัน 30% เนี่ย แน่นอนครับยืนอยู่เหนือ3บาทอยู่แล้วในช่วงนี้ ถือว่ามันเปอร์เซ็นต์ยังมีราคาอยู่นะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับในช่วงประมาณตุลาถึงธันวานะครับสถานการณ์ราคาแป้งมันสำปะหลังตอนนี้เริ่มย่อลงมาเรื่อยๆแต่ยังไม่หลุด17บาทนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้ายังไม่หลุด17บาทต่อกิโลกรัมในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังเนี่ยก็ ยังคงทำให้เป้าหมายมัน 30% นะครับขายได้ที่ราคา3.50 บาทยังคงอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะถึงอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ มีมันแว็กซี่นะครับที่ซึ่งเปิดรับซื้อนะครับก็ราคา 25% รับซื้อ4.28 บาทนะครับก็เป็นมันแว็กซี่ที่มีหลายๆโรงแป้งเข้ามาส่งเสริมการปลูกนะครับก็เดี๋ยวถ้าถึงช่วงนั้นจะ มาพูดอีกทีในเรื่องของมันแว็กซี่นะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือ ในส่วนของราคาส่งออกก็ เริ่มที่จะถอยลงนะครับ ก็มีอิทธิพลอีกตัวหนึ่งที่เข้ามากดดันในเรื่องราคาส่งออกด้วยก็คือในช่วงนี้ค่าเงินบาทนะครับแข็งค่าขึ้น เป็นประวัติการนะครับนั่นคือทำให้ในส่วนของการส่งออกเนี่ยก็ จะทำให้มีปัญหานะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันเส้นในช่วงนี้ราคาก็เริ่มนิ่งนะครับหลังจากที่ถอยตัวลงมาจาก8บาทตอนนี้ก็อยู่ประมาณ7.50 บาท7.60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของมันเส้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงตุลาคมเป็นต้นไปนะครับมัน จะเริ่มออกแล้วก็เป็นช่วงมันที่ออกเยอะแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นมันเริ่มที่จะหน้าแล้งแล้วนะครับเป็นมันที่ค่อนข้างจะครบขวบแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แป้งมันช่วงตุลาเป็นต้นไปโดยเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งจะอยู่เกือบ 28-29 นะครับ ในช่วงนั้น แน่นอนครับท่านผู้ชมก็น่าจะขายมันได้ในส่วนของราคาที่ สูงนะครับบนพื้นฐานว่าราคาแป้งมันยังเท่านี้แล้วก็ ในส่วนของมันมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับก็ราคาน่าจะยืนอยู่3บาทได้นะครับในส่วนของมัน 30% นะครับ นั่นคือแนวโน้มในช่วงปลายปีนะครับก็คือช่วงตั้งแต่ตุลาคมจนถึงธันวาคมนะครับท่านผู้ชมที่จะขุดมันช่วงนั้นก็ น่าจะเบาใจได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาโรงแป้งตอนนี้ มันเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังสูงอยู่นะครับย้ำว่ามัน 30% หลายพื้นที่โดยเฉพาะโคราชกับชัยภูมิเนี่ยยังซื้ออยู่ที่3.40 บาท 3.50 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงประมาณตุลาเนี่ยมันจะเปอร์เซ็นต์แป้ง น่าจะประมาณ25ขึ้นไปนะครับ 25% นะครับโดยเฉลี่ยภาพรวมนะครับก็น่าจะขายได้3บาทอยู่นะครับก็ให้กำลังใจสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ถามมาในส่วนของแนวโน้มราคามันในช่วงตุลานะครับก็คือสรุปราคาแน่นอนราคามันรวมหน้าลานก็น่าจะสูงกว่าช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้โดยเฉลี่ยซื้ออยู่ประมาณที่บาท70ถึงบาท90สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเนื่องจากมันออกเยอะแล้วก็พอช่วงประมาณตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้นลานก็น่าจะกลับมารับซื้ออยู่ที่ประมาณ2บาทได้นะครับในส่วนของราคาที่รวมทั้งค่าเหยียบรวมทั้ง ราคามันแล้วนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ไปขายที่โรงแป้งก็อาจจะขายได้3บาทอยู่นะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับส.เกษตรวันหยุดนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจล้วนไร่นะครับ ย้ำว่า ราคาพิเศษเฉพาะ FC นะครับไม่ต้องไปถามที่ไหนนะครับ ก็คือไลน์มาถามที่นี่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นราคาที่เรามาสัมมนาคุณให้กับท่านผู้ชมที่เป็น FC นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ